ค่ะตอนนี้ค่ะมุกกำลังเก็บดอกเฟื่องฟ้านะคะ ไปประกอบการแต่งหน้านะ เราก็ต้องเอาของที่เรามีนะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ขอเด็ดเลยนะ นี่เด็ดไป พอหรือยังนะ เอ็นเจมาช่วยมีเด็ดเร็ว <laughs> ค่ะมุกกี้นะคะ จากเพจ Mookybeauty สามหนึ่งค่ะ วันนี้ก็จะมีอุปสรรคในการถ่ายทำนิดนึงนะคะ ก็คือนี่งอแงนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมุกจะมาแชร์เทคนิคการแต่งหน้าลุค wet look นะคะ เป็นลุคเปียกๆปอนเปียกๆเป็นปอนๆอะไรแบบนี้เลยค่ะ เป็นอ่าจริงๆมุกก็ไม่ได้คิดจะแต่งหรอก แต่ว่าพอดีไปเห็นดอกเฟื่องฟ้าอยู่ข้างบ้านก็เลยอยากเอามาแปะหน้าเล่นก็เลยอ่าคิดชื่อลุคขึ้นมาแล้วก็แต่งนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ลงรองพื้นก่อนนะคะ ของมุกใช้ของ Dior นะคะ ค่ะรองพื้นตัวนี้นะคะของ Dior มุกรีวิวไปแล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะเป็นคลิป unboxing นะคะ เครื่องสำอางของ Dior นะคะ นี่เลยไปดูได้นะคะ ต่อมาเราก็ลงคอนซีลเลอร์นะจ๊ะ มุกใช้ของอ่า Chanel นะคะ แตะใต้ตาเลยจ้า นิดหน่อยพอนะคะ ไม่ต้องเยอะมากเนาะ จากนั้นนะคะเราก็ลงแป้งฝุ่นนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องลงเยอะนะ ลงแค่นิดหน่อยพอนะคะ ให้มีความฉ่ำของอ่า รองพื้นเหลืออยู่นะคะ จะลงแค่นิดหน่อยนะ ลงแค่ตามขอบๆอย่างนี้นะคะ นิดหน่อยไม่ต้องไม่ต้องทาเยอะนะคะ พอให้หน้าคือประเทศเรามันก็ร้อนนะคะ แล้วก็จะแต่งลุคนี้มันก็อาจจะเหนียวเหนียวหน้านะมุกว่าเราก็จะลงแบบแป้งฝุ่นเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มันแบบ ไม่เหนียวจนเกินไปอะค่ะ เราก็เขียนคิ้วนะคะ ตัวนี้มุกซื้อแท่งละไม่เกิน ไม่ถึงเอ่อหลักสิบอะค่ะจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่ามีในคลิป unboxing ของถูกนะคะ ทางช่องอ่าช่องทาง YouTube ของ Mookybeauty สองหนึ่ง นะคะ ไปติดตามกันได้นะ เขียนคิ้วนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเขียนเยอะนะลูกนี้ เราจะใช้การปัดอ่าปัดขนคิ้วเอานะคะ จะไม่เขียนเยอะนะ จากนั้นเราก็จะใช้กาวติดขนตานะคะของ Cosluxe แล้วก็แปรงที่มีหัวเป็นหวีเล็กๆอย่างนี้นะคะนำมาปัดขนคิ้วให้มันตั้งนะจ๊ะ คือถ้าใช้เจลที่เขาใช้ปัดขนคิ้วกันอะคิ้วมุกมัน มันงัดไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่า คิ้วมุกมันค่อนข้างจะเป็นเส้นใหญ่แล้วก็แข็งนะคะ นี่ใช้หวีเลยจ้ะ หวีอย่างนี้เลยนะคะ ให้คิ้วมันดู ฟลูและตั้งนะจ๊ะ เอาหวีขึ้นไป อ่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นเหมือนดินสอเขียนคิ้วเติมเส้นขนคิ้วนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนปากกาเมจิกเป็นหมึกอย่างนี้นะคะเราก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเขียนเนี่ยมันอาจจะทำให้เส้นดูหนาเกินไป ต้องเบามือมากๆนะคะ เราก็จะมาเติมในช่องว่างของขนคิ้วของเรานะคะ ที่มันแหว่งๆไปเนาะ ให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะ เติมหางคิ้วหน่อยนึง แล้วก็อาจจะเติมหัวคิ้วนิดนึงก็ได้นะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะ จากนั้นก็ใช้มัสคาร่าปัดขนคิ้วนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลเนาะ เบอร์ เบอร์ไหนจำไม่ได้แล้วเนี่ย เบอร์สองหรือเปล่า มันลอกหมดแล้วค่ะ อันนี้เป็นของ Benefit นะคะ หาซื้อได้ที่เซโฟล่าเลยจ้า คิ้วของเราก็จะดูเรียงเส้นนะคะ นี่คือฝั่งที่ยังไม่ได้เขียนนะ กับฝั่งนี้เขียนแล้วปัดแล้วนะจ๊ะ ค่ะ ต่อไปเราก็ทาตาเลยนะคะ มุกจะใช้ เทปด้วยนะคะในการทาตาครั้งนี้เนาะ สำหรับใครที่ชอบเขียนแล้วเลอะนะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะ โอ้ยเหนียวจัง โอเค ใช้ประมาณนี้นะคะ ติดที่หางตาของเรานะ ประมาณนี้นะคะ ติดไว้ สีที่มุกจะใช้นะคะก็คือสีน้ำตาลกลางเนาะ สีนี้นะคะ ถ้าใครทาอายแชโดว์ไม่ติดนะคะ แนะนำว่าให้ลง base ก่อนนะคะ จะเป็นคอนซีลเลอร์ก็ได้นะ ลงเพื่อให้สีมันติดทนและง่ายขึ้นนะคะ ทาแบบให้ทั่วถุงใต้ตาของเราเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้สีนี้นะคะ เหมือนสีแชมเปญเนาะในการทาที่หัวตานะคะ มุกไปแอบใส่คอนแทคเลนส์มานะคะ เพราะว่าลืมใส่ในช่วงแรกนะคะ เลยเพิ่งใส่คอนแทคเลนส์นะคะ มุกว่ามันเป็นเหมือนเมคอัพอย่างหนึ่งเลยนะ เวลาเราใส่เข้าไปแล้วอะมันทำให้ตาเราสวยขึ้นไปอีกนะคะ ถ้าใครไม่อินก็ข้ามตรงนี้ไปเนาะ จากนั้นนะคะเราก็จะเขียน inliner นะจ๊ะ ยกเปลือกตาขึ้นนิดนึงจ้า ก็บนเปลือกตานะจ๊ะ แต่ให้ชิดโคนขนตาที่สุดนะ จากนั้นก็ใช้แปรงหัวตัดอย่างนี้ กับสีอายแชโดว์ที่มีสีเข้มเหมือนสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มนะคะ ในการมาทำเป็นในการเขียนเป็นเหมือนอายไลเนอร์แทนนะจ๊ะ ทาไปที่หัวตาด้วยนะ แนะนำว่าให้มองลงก่อนนะคะ เอาตามองลงข้างล่างแล้วค่อยเขียนนะ ไม่งั้นจะทับเปลือกตา ประมาณนี้จ้า อืม มันก็จะได้แบบนี้นะจ๊ะ ดูคมมาก สวยเหมือนมือโปรมาแต่งเอง จากนั้นก็ใช้สีน้ำตาลตัวเดิมนะคะ สีเข้มที่เราเขียนเหมือนอายไลเนอร์เนาะ ทาใต้ตาด้วยนะจ๊ะ ทาแค่ช่วงตรงปลาย ตรงนี้นะคะ ไม่ทาไปถึงหัวตานะ อืม เพื่อเพิ่มความคมและมีมิติเข้าไปอีกนะ เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ปัดขนตา ดัดขนตาก่อนเนาะ แล้วก็ปัดขนตาเลย ขั้นตอนการดัดขนตานะคะ เราจะดัดที่โคลนมันก่อน จากนั้นก็กลางช่วงกลางขนตาแล้วก็ปลายเนาะ ทั้งหมดสามสเต็ปนะคะ เพื่อให้ขนตาของเราโค้งและดูมีองศาที่มันโอเคนะ ขนตาไม่หักนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ปัดมัสคาร่าค่ะ ตัวนี้มุกเลือกใช้ของ Dior นะคะ ตัวนี้นะจ๊ะเหมาะสำหรับคนที่มีขนตาตกนะ แล้วดัดแล้วเนี่ยปัดแล้วก็ยังตกอยู่นะคะ เป็นคนที่ขนตาเส้นแข็ง เส้นใหญ่นะ แล้วก็ไม่งอนเลยนะคะ ตัวนี้คือเอาอยู่มากงอนเด้งทั้งวันนะจ๊ะ อ่ะทุกคนดูข้างที่ปัดแล้วนะคะ ดู น้องเอาอยู่นะจ๊ะตัวนี้บอกเลย จากนั้นก็ contour กรอบหน้านะคะ มุกใช้ตัวนี้นะของ Benefit เป็นตัวที่ใช้ประจำนะ เริ่มจากชิดโคนเอ่อชิดตรงหัวคิ้วก่อน แล้วก็ตรงปลายจมูก สองข้างนะ แล้วก็ตัดตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะต่อไปเราก็ปัดแก้มนะคะ มุกใช้ของ Dior เนาะ ตัวที่เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ปัดที่กลางจมูกด้วย เหมือนไปเล่นงิ้วเลยอะ ลงไฮไลท์เลยนะ ตัวนี้มุกซื้อใน Shopee นะคะ หลักสิบเท่านั้น เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ไปหาดูได้นะ ในคลิปของอ่า YouTube นะคะ Unboxing เครื่องสำอางอ่าราคาหลักสิบของกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้ จำชื่อคลิปตัวเองไม่ได้ อ่ะ ลงไฮไลท์ที่ปลายจมูก ตรงสัน อ่ะ แล้วก็ตามโหนกแก้มนะคะ อ่ะ ลงไปเลย ลงให้ฉ่ำๆไปเลย ดูความเงา แล้วก็ปลายคางจ้า ตรงนี้ด้วย หน้าผากด้วย ก็คือทั้งหน้านั่นแหละ แล้วก็ตรงหัวคิ้วด้วยนะจ๊ะ มุมที่ตกกระทบแสงอะ่ะ เราก็จะทาตรงนั้นแหละ โอเค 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 จากนั้นก็ทาลิปสติกค่ะ มุกจะใช้ลิปบาล์มของ Eucerin แล้วก็ลิปเนื้อ matte นะจ๊ะของอ่า Dior เนาะ เพื่อให้ทาง่ายขึ้นนะคะ กลบสีปากของเราด้วยแป้งฝุ่นเนาะ ระหว่างที่สีของลิปยังไม่แห้งเราจะใช้แปรงหัวพุ่มๆนะคะ เบลนสีขอบปากนะ จากนั้นเราก็จะเติมลิปอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นของ Beauty Cottage นะ ซื้อมานานแล้วแหละ สีเขาก็จะออกประมาณนี้นะคะ ส้มๆนิดนึงเนาะ ติดส้มไปทางส้มน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เราก็จะทาที่ข้างในปากนะคะ ปากเราก็จะดูอวบอิ่มนะคะ ดูเบลอๆ ดูสีขอบปากไม่ชัดนะคะ แล้วก็แล้วก็ยังไม่จบนะจ๊ะ เหลืออีกนิดนึง เราก็จะเอาลิปกลอสนะคะ หรือลิปบาล์มมาทาที่เปลือกตาเราด้วยนะคะ เพื่อให้ดูฉ่ำวาวเข้าไปอีกนะ มุกจะใช้ลิปตัวนี้นะคะ ในการทำให้ตาเราดูฉ่ำวาวเข้าไปอีกนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นเหมือน glitter นะ เอามาแปะที่ตรงกลางตาเลยนะคะ ดูตาฉันค่ะ ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ นี่ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้นะคะ ก็คือเกสรดอกไม้นะ มุกใช้เกสรของดอกเฟื่องฟ้านะคะ ในการ เอามาแปะที่หน้านะคะ เพื่อความฟรุ้งฟริ้งมุกก็ตัดมามันก็จะเหลือแค่นี้นะคะ แล้วก็ใช้กาวของคอสลุกนี่แหละ ใช้ได้หลากหลายมาก ไม่ใช่แค่ติดขนตานะจ๊ะ แล้วก็รู้จักอะแดปด้วย เอามาทาที่ ดอกไม้ของเรา จะเอามาแปะหน้านะ รอกาวแห้งนิดนึงก็แปะไปที่ใบหน้าของเราเลยนะคะ ลุคนี้ไม่รู้แต่งไม่แต่งออกจากบ้านไม่ได้นะ แต่แต่งอัพ IG ได้ อ่อย อ่อยผู้เรียกยอดไลค์ยอดฟอลก็ว่ากันไปนะจ๊ะ น่ารัก แต่ไม่กล้าแต่งไปไหน เดี๋ยวเขาว่าบ้านะคะ โอเค เอาล่ะ เราก็จะไปทำผมก่อนนะ ขอตัวไปทำผมแป๊บนึงนะคะ ค่ะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็อุ้มลิงน้อยด้วยนะคะ เพราะว่าตื่นขึ้นมาพอดีตอนแม่แต่งหน้าอยู่ แม่ทำคลิปอยู่นะคะ นี่ลุคก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มุกทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปเลี้ยงลูกต่อก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ